มาแล้วค่ะ ห้องสวย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำคอนโดเอพิโซดพหลโยธินสะพานใหม่ค่ะ ใกล้ห้างบิ๊กซีใกล้ BTS สถานีสายหยุดห้องประมาณ 32 ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องกันภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะ พื้นที่นั่งเล่นกว้างใหญ่มีโซฟาให้มีโต๊ะอเนกประสงค์ให้เคาน์เตอร์ครัวค่ะไมโครเวฟตู้เย็นเครื่องซักผ้านะคะ ทีวีมีให้เรียบร้อยมีแอร์ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ต่อจากพื้นที่นั่งเล่นก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยห้องน้ำกว้างค่ะ อยู่แล้วไม่อึดอัดนะคะ และนะคะในส่วนของห้องนอนแยกนะคะ ติดกัน2ห้องนะคะ ห้องนอนใหญ่นะคะ จะได้ในส่วนของตัวเตียง 5 ฟุตพร้อมฟูกนอนนะคะ ประตูเป็นแบบประตูปิดมิดชิดนะคะ ภายในห้องติดวอลเปเปอร์เรียบร้อยนะคะ ติดผ้าม่านติดแอร์ให้เรียบร้อยค่ะ ห้องนี้มองไปเห็นในส่วนของบิ๊กซีสะพานใหม่นะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้นะคะ เตียงนอนพร้อมฟูกนอน 5 ฟุตนะคะ ถัดมาอีกห้องนึงเป็นบานสไลด์นะคะ เลื่อนเปิดปิดได้ มีเตียงพร้อมฟูกนอนขนาด 3 ฟุตครึ่งนะคะ แล้วก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ติดผ้าม่านให้เรียบร้อย ในส่วนของพื้นที่ห้องนี้นะคะ จะมีในส่วนของพื้นที่ที่เป็นระเบียงนะคะ เอาไว้ตากผ้า บรรยากาศดีค่ะ กว้างค่ะ แล้วก็ติดราวตากผ้าให้เรียบร้อยเลยค่ะ ใครที่สนใจเช่าห้องนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ปล่อยเช่าในราคาพิเศษที่สุดนะคะ สุดท้ายฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆนะคะ เน้นย้ำอีกรอบนะคะ คอนโดติดถนนใหญ่ ใกล้ห้าง ใกล้ BTS สถานีสายหยุดเส้นสีเขียวอ่อนค่ะ